สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Sydney Gamer อีกแล้ว ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Left 4 Dead กันนะครับผม เป็นเกมที่สมัยก่อนเนี่ยติด top hit อันดับหนึ่งเลยนะครับของเกมซอมบี้นั่นเอง ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้เราจะมาย้อนวันวานกันนะครับกับเกม Left 4 Dead ที่เคยเป็นที่โด่งดัง แล้วก็คนเล่นติดชาร์ตอันดับหนึ่งเลยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ 5 6 หรือ 7 ปีที่แล้วนะครับหรือว่า 10 ปีนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยผมเล่นทุกวันเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ โดยที่ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีผลตอบรับดี หรือว่าผมสามารถที่จะทำให้เกมนี้กลับมามีกระแสได้อีกครั้งเนี่ยผมอยากจะลองจัดทัวร์นาเมนต์ Left 4 Dead นะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับป่ะเราไปย้อนวันวานกันเลยดีกว่าครับ โดย map แรกนะครับที่ผมอยากจะเล่นเนี่ยขอเป็นของ map ภาคหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเล่นแต่ภาคหนึ่งนะครับชอบมากเลยแล้วก็เล่นแทบทุกวันเลยครับ สมัยก่อนเนี่ยเรื่องอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะโบราณนะครับไม่ค่อยที่จะทันสมัยเหมือนสมัยนี้เนาะพอมายุคนี้เนี่ยอะไรที่เป็นออนไลน์ก็เริ่มที่จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมจำได้เลยสมัยก่อนผมเล่นคนเดียวกับบอทนานมากครับจนมายุคนึงผมเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็แบบตื่นเต้นมาก โอ้เสียงค่อนข้างดัง ต้องสารภาพเลยนะครับว่าผมก็แอบเล่นมาแล้วแหละตาหนึ่ง เราก็จะมาเล่นให้ดูอีกรอบนะครับ
Subway tunnels to the hospital line station not far from here.
ข้อดีของเกมนี้ เนี่ยคือมันเล่นกี่รอบ ก็ไม่เบื่อครับ มันมี ความเป็นเอกลักษณ์ของ มัน
Well, I guess we're going.
โอเคมาที่ map แรกนะครับ เราก็มาติดตรงใจกลางเมืองบนดาดฟ้านี่เองนะครับผม ถ้าใครที่ได้ดู trailer หรือว่าตัวอย่างของเกมนี้เนี่ย มันจะเป็นการหนีแท้งนะครับ หรือว่าหนีซอมบี้ที่เป็นนักกล้ามอ่ะเหมือนกับ The Hulk อ่ะเราก็หนีขึ้นมาติดบนนี้นะครับผม โดยภารกิจของเราก็คือต้องเดินทางไปที่ตึกพยาบาลให้ได้นะครับ โดยที่อยู่ด่านที่ 5 เลยครับเนี่ยผมกด Tab ดูเราอยู่ด่านแรกนะครับ ก็ต้องผจญภัยออกจากตึกนี้มุ่งสู่ปลายทางให้ได้เลยครับ เราก็ไปลุยกันเลย ขอใช้เป็นลูกซองแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าลูกซองเกมนี้เนี่ย OP มากครับ เนี่ยนี่คือจุดเด่นของเกมนี้เลยมันมันมากครับเวลายิง เนี่ยคลิกขวาเป็นการ สะบัด ปืนนะครับ ให้ผีมันกระเด็นออกไป นี่ก็เป็นมีดนะครับ โดยด่านแรกเนี่ยเราก็จะ เฮ้ยได้ยินเสียงวิชนะครับผม วิชนี่ก็คือเป็นซอมบี้ที่ตีเราทีเดียวตายนะครับ โดยปืนที่สามารถฆ่าวิชได้เนี่ยจะมี อยู่ในตระกูลลูกซองเนาะ Charger นะครับตะกี้เป็นซอมบี้พิเศษนะครับ skill ของมันเนี่ยก็คือพุ่งชนใส่เราครับ เราก็จะกระเด็น
Reloading.
โอเค เดี๋ยวผมจะทำการฆ่าวิชให้ดูนะครับผม อุ้ย Smoker มา อุ้ย
Which is
โอ้โหฆ่า Witch ได้ครับแต่ว่า Hunter ตะปบหลังผมนะครับ ก็วิธีฆ่า Witch ไม่ยากครับก็แค่ทำการเอาลูกซองเนาะไปจ่อที่ หัวของ Witch นะครับแล้วก็ยิงครับผม นัดเดียวตายครับถ้าเป็นตระกูลลูกซองเนาะ แต่มันแล้วแต่โหมดด้วยครับอันนี้เป็นโหมดง่ายนะมันก็เลยนัดเดียวตาย แต่ถ้าคุณเล่น Expert เมื่อไหร่เนี่ย นัดเดียวไม่ตายนะครับ โอเคเราก็อยู่กับ ทางโถงนะครับผม
Reloading.
นี่ซอมบี้มันก็จะมา เราก็ไล่เคลียร์ซอมบี้ไปเลยครับอันนี้จะเป็น Spitter นะครับภาคหนึ่งจะไม่มีเนาะ กับ Charger ครับที่เราเพิ่งเจอไป อันนี้จะโผล่มาในภาค2นะครับ
Weapons here.
ซึ่งภาคหนึ่งรู้สึกว่าจะมีแค่ Boomer
There's the station.
Hunter แล้วก็Boomer Hunter Smoker นะครับ
There's a safe spot just ahead.
เอ้ยอีกตัวเป็นอะไรผมจำไม่ได้ เดี๋ยวต้องเล่นๆไปนะครับเดี๋ยวก็จะจำได้
Assemble in the safe room.
ตอนนี้เราก็มา safe room นะครับเร็วมากเลย จบแล้วครับด่านแรกคืออาจจะด้วยที่ว่าผมน่าจะเดินเร็วไปหน่อยนะครับมันก็จะจบเร็วนิดนึง <laughs> เร็วเกินนะครับเราก็มารอด่านต่อไปเลยเนี่ยนี่ก็จะเป็นหน้าต่างสรุปคะแนนนะครับที่เราทำได้เนาะเมื่อกี้ผมก็ยิง Witch ไปคนเดียวเลย damage มันก็จะขึ้นแค่ผมนะครับ โอเคมาที่ด่านต่อไปกันเลยนะครับ ผมจำได้ว่าด่านนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมเล่นตอนผมยังเป็นเด็กอะ่ะผมไม่กล้าโดดลงมาเลยนะ อะไรที่เป็นการโดดลงไปข้างล่างนะครับกับเกมนี้เนี่ย ผมจะไม่ค่อยกล้าโดดลงไปครับมันน่ากลัว คือมันโดดลงไปแล้วมันโดนซอมบี้ลุมไงเราก็แบบ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าซอมบี้มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แต่พอเราเริ่มโตเนี่ยเราเริ่มที่จะรู้ระบบเกมเนี่ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่คิดนะครับ ผมก็ได้ M16 นะครับผม อันนี้จ็อกกี้นะครับเป็นตัวที่ จะมาใน Left 4 Dead ภาค 2 นะครับผม
Boomer!
Boomer Hunter นะครับ Smoker อีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะผมจำไม่ได้ ผมจำได้ว่ามันต้องมี4ตัวครับ ผมนึกไม่ออกนะ นี่ผมกด Alternate สามารถเป็นมุมมองบุคคลที่3ได้ด้วย นะครับเพราะว่า
God damn it, the line's blocked.
ผมตั้ง setting ไว้นะครับผม
Weapon over here!
เอาไว้เบื่อๆครับก็มาหน้าต่างนี้ครับ
I hear a witch.
Shut off your flashlight.
Witch นะครับผมอยู่ข้างหน้า โหผมไม่มีลูกซองด้วยฆ่าไงวะเนี่ย มีวิธีอยู่ครับก็แค่เดินผ่าน
Stop! The witch is getting mad as hell.
เดินผ่านเสร็จคนที่ซวยครับก็จะเป็นเพื่อนเรา <laughs> เดี๋ยวเราเคลียร์ซอมบี้ให้เพื่อนก่อนนะ
Pipe bomb!
ส่วนใหญ่จะเป็นบอทนะบอทที่ซวยนะครับผม
Stay still. I can help you.
โอเครู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องกดสวิตช์นะครับแล้วก็ รอประตูเปิดนะครับ นี่อันนี้เราเซตไฟนะครับ รู้สึกว่าเสียง Charger นะครับข้างหลังนี่ตรงนี้ เราปาระเบิดนะครับระเบิดนี่สามารถที่จะล่อผีได้นะครับผม พอปาเสร็จเราก็ไปกันเลย
There's a smoker.
ลูกซองครับปืนโกง เหตุผลที่มันโกงเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะ รีโหลดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ โอ้โหแทงครับผม งานงอกแล้วเดี๋ยวเราต้องถอยก่อนนะครับ โอเคออกทางนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมต้องให้เลือดเพื่อนก่อน
Heads up!
มันเกือบได้ทุบรถครับถ้ามันทุบรถเมื่อไหร่เนี่ย และถ้ารถชนเรานะครับเรามีสิทธิ์
We have to keep moving down the streets.
ครั้งเดียวนอนเลยครับผม ต้องระวัง
Watch my back.
และนี่ก็เป็น 1-0 นะครับพอเราอยู่ใน
Here!
safe room ได้เนี่ยเราก็ต้องรีบฮิวครับ <laughs> แล้วก็ขโมยยาเพื่อนนั่นเอง
Lock the door. Let me heal you up.
แต่ผมฮิวเพื่อนหน่อยดีกว่า
Lock that.
บางทีบอทมันมึนๆนะครับมันไม่รู้ว่า
Hold still, will you?
ต้องฮิวตัวเองนะครับเดี๋ยวผมฮิวให้
Secure that. You did good.
จบไปแล้วครับกับอีกด่านหนึ่งค่อนข้างเร็วครับแต่ก่อนผมเล่นนี่มันนานมากเพราะว่าผมเล่นแล้วผมกลัวไงผมเล่นตอนผมอายุประมาณแบบ10ขวบ11ขวบตอนนี้ผมอายุประมาณ24 25แล้วนะครับพอความกลัวเราไม่มีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นได้เร็วนะครับเนี่ยวิชผมฆ่าศูนย์เลย
Ryan Little.